ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Lore Ragnarok รายการที่จะพาคุณมาพูดถึงประวัติตัวละครต่างๆใน Ragnarok Online ฉบับ พี ซี มาในคราวนี้เราจะพูดถึงสิ่งมีชีวิตที่ทรงพลังที่สุดในจักรวาลของ Ragnarok เลยก็ว่าได้ กับสิ่งมีชีวิตที่มีความโหดเหี้ยม ดุร้าย และไร้ความปราณีที่สุด ชื่อของมันก็คือ Surt the Satan Morroc นานมาแล้วได้เกิดสงครามที่กินเวลายาวนานร่วม หนึ่งพัน ปีอุบัติขึ้น ในช่วงของมหาสงครามนั้น อสูรกายยักษ์เซิร์ชได้ยกพลนำทัพบรรดาอสูรกายและบรรดาปีศาจจากมูสเปลไฮม์ยกพลมุ่งหน้าไปยังดินแดนมิดการ์ดหมายจะเข้ารุกรานและทำลายโลกที่ว่าลงเสียให้สิ้น แต่หากความทะเยอทะยานนั้นก็จำถูกหยุดยั้งลงเสียก่อนด้วยน้ำมือของทวยเทพชาวเอเซอร์ ส่งผลให้พวกมันจำต้องล่าถอยกลับไปยังดินแดนมูสเปลไฮม์ของพวกตน ในศักราชปี After War ที่ สี่ร้อย หรือ สี่ร้อย ปีหลังจากช่วงเวลาที่สงครามสิ้นสุดลง อสูรกายเซิร์ชก็กลับมาปรากฏตัวอีกครั้ง โดยพวกมันได้สร้างหอคอยขนาดใหญ่ขึ้นมา โดยหมายจะใช้มันเป็นทางเชื่อมต่อระหว่างมูสเปลไฮม์และมิดการ์ด ใช้มันเป็นเส้นทางในการลำเลียงกองทัพของพวกตนมา หากแต่เมื่อพวกมันยกพลมาถึงยังมิดการ์ดแล้ว พวกมันกลับต้องพบกับนักดาบนามธานาทอสที่ปรากฏกายเข้ามายืนหยัดเผชิญหน้ากับกองทัพของเซิร์ชแต่เพียงลำพัง ธานาทอสกับเซิร์ชได้เปิดฉากต่อสู้กันอย่างดุเดือด โดยศึกนี้ได้กินระยะเวลายาวนานถึง สิบ วัน สิบ คืน แต่ในท้ายที่สุดแล้ว เป็นธานาทอสที่เป็นผู้มีชัยเหนือศึกในครั้งนี้ เขาได้ลงดาบจัดการกับเซิร์ชในจังหวะสุดท้าย ก่อนจะลงมือผนึกบรรดาอสุรกายและบรรดาปีศาจทั้งหลายลงไปในรอยแยกของมิดการ์ดใต้ผืนทรายอันเวิ้งว้าง และกว้างใหญ่ของทะเลทรายซอกแลต ก่อนที่จะมีการสร้างวิหารและมหานครมอลล็อกขึ้น เหนือเขตแดนพื้นที่ดังกล่าวเพื่อเป็นการปิดผนึกทับเอาไว้ เวลาได้ล่วงเลยผ่านไป ทางมอลล็อกเองก็ได้มีการก่อตั้งสมาคมนักฆ่าหรือ Assassin Guild ขึ้นมา โดยมีเป้าประสงค์หลักในการคอยทำหน้าที่เฝ้าระวัง และคอยหาทางป้องกันไม่ให้มหาสงครามเช่นที่ว่าอุบัติขึ้นมาบนโลกอีกครั้ง ในขณะที่เซิร์ชที่ถูกผนึกจองจำเอาไว้ ก็ได้ถูกเรียกขานสืบต่อกันมา ในฐานะของจอมปีศาจโบราณแห่งมอลล็อก หรือซาตานมอลล็อก ศักราชปี After War ที่ เก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด มีความพยายามจะคลายผนึกเพื่อปลดปล่อยเซิร์ชออกมาจากการจองจำ โดยการจับเด็กๆมาเซ่นสังเวยทำพิธีคลายผนึกในทุกคืนวันจันทร์เพ็ญที่วิหารมอลล็อก หากแต่ทาง Assassin Guild ก็สามารถตามสืบเสาะจนหยุดยั้งการกระทำดังกล่าวลงไปได้ แต่กระนั้นก็ยังมีความพยายามในการหาทางคลายผนึกเกิดขึ้นหลายต่อหลายครั้ง แต่ก็ยังไม่สามารถปลดปล่อยเซิร์ชออกมาได้ แต่ด้วยเวลาที่ล่วงเลยมาอย่างยาวนาน ก็ทำให้ผนึกของธานาทอสเสื่อมสภาพลงไปมาก แต่เพราะยังมีอำนาจจากอิกดาซิลคอยค้ำจุนตัวผนึกเอาไว้อยู่ ทำให้ตัวผนึกยังสามารถคงสภาพดังที่ว่าต่อไปได้ เซิร์ชที่ถูกผนึกอยู่จึงคิดหาหนทางจัดการกับผู้พิทักษ์ที่เป็นผู้เชื่อมต่อและคุ้มครองของอิกดาซิลอย่างมังกรนิดฮอกเกอร์ลง โดยเซิร์ชได้อาศัยช่องโหว่จากผนึกที่เสื่อมสภาพลงในการส่งเสียงของตนออกมายังโลกภายนอก คอยส่งเสียงกระซิบและล่อลวงนิดฮอกเกอร์ให้ตัดสายสัมพันธ์ที่เชื่อมต่อกับอิกดาซิลจนในที่สุดก็ทำให้อิกดาซิลไม่ตกอยู่ภายใต้การคุ้มครอง และทำให้สายสัมพันธ์ที่เชื่อมต่อกับตัวผนึกถูกตัดขาดลง ยังส่งผลให้เซิร์ชสามารถหลุดออกมาจากผนึกกลับมาปรากฏตัวได้อีกครั้ง ในคราวที่เซิร์ชทำลายมิติและผ่ามิติกลับมายังมิดการ์ดนั้น มิติบริเวณโดยรอบได้เกิดการแยกตัวออก ส่งผลให้เกิดคลื่นแห่งการทำลายล้างครั้งใหญ่ ที่ส่งผลกระทบอย่างรุนแรงต่อเมืองมอลล็อก และอาณาบริเวณโดยรอบ เช่นเดียวกับบรรดาอสุรกายและปีศาจที่แสนจะดุร้ายทรงพลังที่ได้รับการปลดปล่อยออกมาพร้อมกันกับเซิร์ชด้วย พวกมันได้ถูกรู้จักเรียกขานกันในนามว่า Incarnation of Morroc และหลังจากได้ปรากฏตัวออกมาแล้ว พวกมันก็ได้กระจัดกระจายกันไปทั่วอาณาบริเวณโดยรอบของทะเลทรายซอแกลต เปลี่ยนสถานที่ดังกล่าวให้กลายเป็นหนึ่งในสถานที่ที่อันตรายที่สุดในโลก เมื่อเกิดภัยพิบัติในระดับที่คุกคามถึงการดำรงอยู่ของโลกเช่นนี้แล้ว ประชาชาติต่างๆในโลกจึงไม่อาจอยู่นิ่งเฉยได้อีกต่อไป ประชาชาติหลักทั้งสามของทวีปได้แก่ ราชอาณาจักรลูนมิดการ์ด สาธารณรัฐสวาสวาล และมลรัฐอลูนาเฟล จึงได้จับมือกันผนึกกำลังร่วมกันก่อตั้งเป็น United Midgard Alliance หรือกองกำลังพันธมิตรร่วมแห่งมิดการ์ดขึ้น โดยมีเป้าประสงค์หลักในการปกป้องโลกจากเซิร์ชและกองกำลังปีศาจของมัน กองกำลังพันธมิตรร่วมแห่งมิดการ์ดได้ร่วมกันเกณฑ์และจัดหาบรรดากำลังพลนักรบผู้กล้าจากทั่วทุกสารทิศเข้ามาเปิดศึกต่อสู้กับกองทัพปีศาจของเซิร์ช และหลังจากการต่อสู้อันแสนสาหัสและยาวนาน ก็สามารถทำให้เซิร์ชจำต้องหลบหนีหายไปในทะเลทรายได้ แต่สุดท้ายแล้ว บรรดากองกำลังของบรรดานักรบผู้กล้าก็ได้ออกตามล่าตัวเซิร์ชจนสามารถตามรอยไปปราบโค่นมันและกำจัดลงได้ในที่สุด ทว่าก่อนที่เซิร์ชจะสิ้นใจลงนี้เอง มันได้ใช้แรงเฮือกสุดท้ายแหวกมิติให้เปิดออก จนเกิดเป็นช่องว่างระหว่างมิติเชื่อมไปถึงยังอีกดินแดนต่างมิติคือโยทันไฮม์โลกของอสุรกายยักษ์โยทัน ก่อนที่จะทำการแยกจิตวิญญาณแก่นหลักของตนออกมาจากร่างแล้วหลบหนีผ่านเข้าไปยังมิติดังกล่าว เซิร์ชที่ได้เดินทางข้ามมิติไปยังดินแดนโยทันไฮม์ก็หาทางฟื้นฟูสภาพของตนขึ้นมาใหม่ พร้อมกันนี้มันยังได้เปลี่ยนส่วนมิติที่ตนหนีไปกบดานอยู่นี้ ให้กลายเป็นดินแดนที่แปดเปื้อน เต็มไปด้วยพลังงานความชั่วร้าย และเปลี่ยนมันกลายเป็นสถานที่กบดานแห่งใหม่ของตนไป หากทว่าบรรดานักผจญภัยตลอดจนบรรดานักรบผู้กล้าทั้งหลายก็ไม่ยอมปล่อยให้เซิร์ชหนีลอยนวลไปได้ง่ายๆ พวกเขาออกเดินทางผ่านช่องว่างระหว่างมิติจนมาถึงยังสถานที่แห่งดังกล่าว และแม้จะต้องเผชิญกับบรรดาลูกสมุนของเซิร์ชที่สุดแสนจะร้ายกาจ พวกเขาก็สามารถบุกฝ่าจนมาถึงตัวเซิร์ช และสามารถจัดการปิดฉากตัวตนที่แท้จริงของเซิร์ชลงได้ในที่สุด หากแต่ทว่าจิตวิญญาณของเซิร์ชกลับยังคงดำรงอยู่ไม่ได้สูญหายตายจากไปไหน เช่นเดียวกับบรรดาลูกน้องของเซิร์ชที่เป็นเสมือนส่วนหนึ่งที่ถูกเชื่อมเข้าไว้ด้วยกันกับตัวของเขา เซิร์ชได้ส่งวิญญาณเนโครแมนเซอร์เข้าไปแฝงตัวในวิญญาณของนักผจญภัย เพื่อคอยดูดกลืนส่งผ่านพลังงานให้กับทางวิญญาณของเซิร์ช เช่นเดียวกับการส่งลูกน้องของตนไปแฝงตัวตามสถานที่ต่างๆ และในขณะเดียวกันก็ได้คอยสั่งการบรรดาลูกน้องของตน เตรียมความพร้อมสำหรับการคืนชีพกลับมาของตนด้วย กว่าที่บรรดานักผจญภัยและกองกำลังของมนุษย์ตลอดจนชาวพื้นเมืองของชนเผ่าทั้งหลายในโยทันไฮมจะตระหนักถึงภัยร้ายที่ซ่อนเร้นอยู่นี้ ทุกอย่างก็สายเกินไปเสียแล้ว แผนการและพิธีการปลุกชีพของเซิร์ชได้ดำเนินไปจนสำเร็จลุล่วง และดวงวิญญาณของเซิร์ชกำเนิดใหม่กลายเป็นมนุษย์กึ่งเทพ Reborn Demigod ที่ทรงพลังมากกว่าเดิมยิ่งนัก เซิร์ชที่กลายเป็นเสมือนเทพเจ้าไปแล้ว ก็ได้สร้างโลกและมิติของตนเองขึ้นมา พร้อมความตั้งใจที่จะทำลายโลกและจักรวาลแต่เดิมทั้งหมดลง เพื่อที่จะได้เอาโลกใหม่ในอุดมคติของตนเข้ามาแทนที่ พร้อมกันนี้เขายังได้ใช้พลังอำนาจที่ได้มาใหม่นี้ในการสร้างและปลดปล่อยบรรดาอสูรทั้งหลายออกมา ซึ่งนั่นรวมถึงมูสเปลสกูล กับบรีนาเลเนีย อสูรกายแห่งเพลิงและน้ำแข็งที่ทรงพลังยิ่งด้วย ซึ่งเมื่อเรื่องดำเนินมาถึงขั้นนี้แล้ว แต่ละคนแต่ละเผ่าพันธุ์ทั้งหลายจึงไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากจะจับมือ ผสานเป็นกองกำลังร่วม และพร้อมใจกันบุกเข้าไปยังโลกของเซิร์ชคือที่วัดแห่งเทพมาร Temple of the Demon God อันเป็นที่พำนักหลักของเซิร์ชณเวลานี้ และหลังจากฝ่าฟันบรรดาลูกสมุนของเซิร์ชจนเข้าไปถึงส่วนลึกภายในได้แล้ว บรรดานักผจญภัยตลอดจนบรรดานักรบผู้กล้าก็ได้เผชิญหน้ากับเซิร์ชอีกครั้งในร่างของมนุษย์กึ่งเทพ demigod และแม้บรรดานักผจญภัยจะร่วมแรงกันจนสามารถปราบโค่นเขาลงได้ ร่างที่น่าจะสูญสลายไปแล้วของ demigod กลับเกิดการแปลงร่างเติบใหญ่ กลับกลายเป็นร่างโตเต็มวัย และกลายเป็นเทพมารเทพปีศาจในนามเทพแห่งความสิ้นหวัง Despair God Morroc หรือ The God of Despair Morroc ไปแทน เทพแห่งความสิ้นหวังได้เปิดฉากเข้าต่อสู้กับบรรดานักผจญภัยและนักรบผู้กล้าทั้งหลาย และภายหลังจากการต่อสู้อันยาวนานและดุเดือดยิ่งนัก นักผจญภัยก็สามารถสยบเทพแห่งความสิ้นหวังลงได้ในที่สุด ซึ่งหลังจากปราบเซิร์ชลงได้แล้ว ทุกคนก็พบกับความจริงที่ว่าสถานที่แห่งนี้ไม่ได้ดำรงอยู่ในความจริงของโลก และโลกที่เซิร์ชสร้างขึ้นมาใหม่นี้ก็ไม่ได้มีอยู่จริง เพราะมันดำรงอยู่แต่ในห้วงมโนสำนึกของเทพแห่งความสิ้นหวังเพียงเท่านั้น สุดท้ายแล้วการที่เซิร์ชยอมสละร่างกายที่เป็นจอมปีศาจแต่เดิมทิ้งไป และกลับมาเกิดใหม่เป็นมนุษย์เป็นเทพกลับไม่ได้ทำให้เขากลายเป็นพระเจ้าผู้สร้างโลกใหม่ได้ตามอย่างที่หวัง และโลกที่เขาคิดจะสร้างขึ้นมาแทนโลกเดิมก็หาใช่ความจริงไม่